Not doing any fucking work.
ฮัลโหลฝรั่ง ฝรั่งมานาอีกแล้วค่ะ ฝรั่งมานาอีกแล้วค่ะ จะให้ฝรั่งไปถอนกล้านะ And if you work there นะ everyone like it.
Oh, well, I'll not be doing it so nobody, nobody can fucking like it.
<laughs> เออ
Yeah.
น่ะก็เอาขาไปเส้นตัวเงี้ยพอ นั่งกับว่าเป็น นั่งกับว่าเป็นว่าเอาขาไว้ บ่โหลกดอกว่าซั่น They're looking for you. I looking for you. I have something to put.
Oh shit, Quincy, fucking what is that?
I have something to put for you.
What, what is that?
เดี๋ยวจะพูดให้ นี่ นี่มีปูมีหอยโข่งด้วยนะคะ
Keep my video.
Yes. ฝรั่งมานา มาทำอะไร มานามากินเบียร์เฉยๆนี่ค่ะ ทุกคนทำงานนะคะ นอน นะคะ ตรงนี้ดีดี ตรงนี้ดีดี ตรงนี้ดีดีค่ะ เป็นอุโมงค์เลยนะคะเนี่ย อุโมงค์ต้นไม้เลยนะคะ เนี่ยถ้ามีเปลนะ ก็มาผูก เนี่ย ก็จะเย็นสบาย เดี๋ยวนะคะนี่ กูย่านค้นนั่นเก้าอี้ฟ้าล่มอยู่ นี่ค่ะ นู่นดำไปนู่นนะคะ นี่พาฝรั่งมานานะคะ ตะโกสุกแล้วค่ะ ข้างบนนู้น ตะโกสุกแล้วนะคะ นู่นน่ะ ของโรงโม่หินนะคะ เนี่ย ทุ่งนาเนี่ย เขาให้ทำฟรีนะคะ นะคะ มีโอ่งแต่ไม่มีน้ำ ได้ลองน้ำค่ะ ถอนกล้าอยู่นะคะ ตอนนี้ ถอนกล้ายังไม่เสร็จ Say goodbye, Andy. Say goodbye.
Goodbye, Andy.
<laughs> Not say goodbye.
Yeah, goodbye, Andy.
Yeah. Goodbye.
Goodbye, Andy.
See you next time.
See you next week, next year.
Next video.
Oh, very good.
โอเคค่ะ
Yeah,
มาหาสั้นๆนะคะ
yeah, see you. Go away.
พาฝรั่งมานานะคะ มาหาสั้นๆ เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
Subscribe.
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ